ท่านผู้ฟังที่น่ารัก กดติดตาม กดไลค์ ช่องนิยายวาย By Y-wizard เพื่อฟังนิยายสนุกๆ ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ
อี พี ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณวินจะทำอะไร โยเอามือขึ้นมาบังตาตัวเองไว้ ไม่ถอดเสื้อแล้ว จะอาบน้ำได้ยังไง นั้นมันไม่ใช่แต่ผมยังอยู่ตรงนี้ไง ก็จะอาบกับนายนายก็ต้องอยู่ตรงนี้สิ ให้ตายผู้ชายคนนี้ไม่รู้จักอายบ้างเลยหรือไง เขาเป็นผู้ชายนะไม่ใช่พวกหนูหนูในสต็อกของเขา นายก็ถอดได้แล้วจะอาบทั้งชุดเลยหรือไง โยมองคนที่พูดที่ตอนนี้เหลือเพียงกางเกงในตัวเดียวยืนอวดหุ่นอยู่ ผมไม่ถอด งั้นก็อาบทั้งชุดนี้ และผมก็ไม่อาบด้วย โยจะเดินหนีแต่ก็ถูกรวบตัวไว้และถูกพาลงไปในอ่างกว้างที่ถูกเปิดน้ำไว้เต็มทั้งที่ยังใส่เสื้อผ้าอยู่ เฮ้ย โยร้องเสียงดังทันทีที่ร่างของตัวเองตกไปอยู่ในอ่างน้ำ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้เพราะอะไรเขากำลังนั่งอยู่ระหว่างขาคนที่ดึงเขาลงมาอยู่ คุณวินจะทำอะไรครับเนี่ย อาบน้ำนายโยฉันบอกหลายรอบแล้ว ฉันไม่ชอบนอนกับคนตัวเหม็น ใครจะนอนกับคุณผมไม่นอนผมมีงานต้องทำ งานที่นานทำก็ฉันเป็นคนจากเหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ฉันอนุญาตให้นายหยุดอยู่เป็นเพื่อนฉันได้ นี่คุณทำไมเป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเองจัง โยตะคอก แล้วนายทำไมเป็นคนชอบขัดฉันจัง โยที่รู้ว่าคุยกับคนคนนี้คงไม่รู้เรื่องแล้วเขาเลยพยายามที่จะลุกออกจากตรงนี้ แต่มันก็เป็นไปได้ยากมากยิ่งเอวของเขาถูกแขนข้างหนึ่งรัดไว้ยิ่งเขาดิ้นแขนของอีกฝ่ายยิ่งรัดเขาแรงขึ้น และตอนนี้ดูเหมือนมืออีกข้างของพวินเริ่มมาป่วนเปี้ยนแถวกระดุมเสื้อเชิ้ตนักศึกษา ก่อนเขาจะรู้สึกตัวกระดุมก็ถูกปลดตั้งแต่เม็ดล่างจนถึงเม็ดอันสุดท้าย คุณพวินหยุดนะ ถึงจะบอกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ และดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่สนใจในสิ่งที่เขาบอกตามเคย เพราะตอนนี้มือใหญ่ของพวินกำลังลูบไล้บนผิวเปล่าเปลือยของเขา ความรู้สึกบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาในตัวเขา โยเกรงตัวไปหมด เมื่อริมฝีปากของแต่ลงบนลำคอเบาๆทำเอาขนลุกไปหมด ยิ่งตอนนี้มือที่กำลังสัมผัสตามรอยนูนตามแนวท้องอย่างแผ่วเบา และค่อยเลื่อนมือต่ำลงปลดเข็มขัดของเขาออกอย่างง่ายดาย พวินมองคนที่กำลังหอบหายใจอย่างแรงด้วยความพอใจ เขาเก่งพอที่จะทำให้คนพยายามปฏิเสธ ตัวเองทำยังไงให้ยอม ตอนนี้หน้าของคนตัวเล็กกว่าเขาแดงมาก ไม่ใช่แค่หน้านะแต่แดงไปทั้งตัว ยิ่งอีกฝ่ายดูอ่อนด้อยเขายิ่งสนุกที่จะแกล้ง พวินกอบกลุ่มส่วนที่อ่อนไหวที่สุดของโยก่อนใช้นิ้วเรียวยาวของตัวเองลูบไล้ตามแท่งร้อน แม้ตอนนี้เขาสองอยู่ภายใต้ภายน้ำเย็นแต่ในกายกับร้อนรุมเร้าไปหมด ตอนนี้ภายในกายของโยมันช่างแปรปรวนไปหมดเขาอยากให้พวินหยุดแต่ก็ไม่อยากให้หยุด เพราะความรู้สึกแปลกใหม่มันทำให้เขาเสียวซ่านยิ่งตอนมือแกร่งเริ่มขยับขึ้นลงเขายิ่งทำให้หัวใจเขาเต้นระรัว อะอือตอนนี้โยกัดปากของตัวเองไว้เพื่อไม่ให้ส่งเสียงที่แปลกประหลาดออกมา โยร้องออกมาอย่ากั้นไว้พวินพูดชิดใบหูก่อนจะปากงับทำเอาโยสยิวไปทั่วทั้งกาย ใน YouTube จะตัดฉากล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านได้ที่เว็บไซต์มารีด มารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างพวินปล่อยให้โยซบอยู่บนอกแบบนั้นสักพัก พอเห็นว่าโยเริ่มหายใจเป็นปกติเขาก็จับโยออกจากอกก่อนจะพาตัวเองออกจากอ่างน้ำและเดินไปใต้ฝักบัวหรูก่อนเปิดน้ำให้ไหล นายก็ออกมาล้างตัวข้างนอกเถอะในน้ำในอ่างคงอาบไม่ได้แล้วแม้คำพูดเหมือนจะฟังดูหวังดีแต่มันก็ทำให้ก็ทำให้น่าฟังอายไม่น้อย ก็คนที่ทำให้มันสกปรกก็คือเขาและคนที่ช่วยให้เป็นแบบนี้ก็คือคนที่กำลังพูดเหมือนหวังดีอยู่นั้นแหละ ตอนนี้พวินกำลังนั่งมองคนที่ทำหน้างออย่างพอใจ ตั้งแต่ที่เขาบังคับให้อาบน้ำด้วยกันและทำแบบนั้นและเขาก็ยังสั่งให้อีกฝ่ายทำอาหารให้เขา แถมตอนนอนนี้เขายังสั่งให้มานั่งรินเหล้าให้อีกโดนทำหน้าไม่พอใจคงไม่แปลก ทำไมถึงอยากเรียนหมอหรือก็รู้นี่ว่าค่าใช้จ่ายสูงครับโยที่กำลังทำหน้าหงุดหงิดและมองทีวีอยู่ตอบอย่างงงๆทำไมอยากเป็นหมออยากช่วยคนอื่นครับผมไม่มีพ่อแม่อยู่กับยายมาแต่เด็ก แต่พอวันหนึ่งยายล้มป่วยผมไม่มีเงินพาไปหมอเลยได้แต่คิดว่าถ้าผมจบมาจะทำงานในด้านนี้ พอมีเงินสักหน่อย จะเปิดร้านสักที่และจะให้คนที่ป่วยรักษาในราคาที่สามารถใช้กำลังทรัพย์ตัวเองได้ ชีวิตเขานี้ก็เหมือนละครดีนะโยคิดในใจ ไม่มีพ่อแม่พ่อแม่ในตายเหรอ ผมไม่รู้ครับถามยายท่านก็ไม่เคยบอกและอีกอย่างท่านก็เป็นอัลไซเมอร์บางวันยังแทบจำผมไม่ได้ด้วยซ้ำ พอถามคนแถวนั้นก็บอกว่ายายย้ายมาอยู่ที่นี่ก็อุ้มผมมาแค่คนเดียวไม่เคยเห็นญาติพี่น้องมาเยี่ยม แล้วนายไม่อยากรู้เหรอพ่อแม่คือใคร อยากรู้สิครับใครจะไม่อยากรู้ว่าใครทำให้ตัวเองเกิดมาแต่ผมไม่มีปัญญาพอที่จะหาพวกเขาเหรอพวินไม่พูดต่อแต่ยกแก้วอัมพันในมือขึ้นดื่มแทนคุณวินครับผมกลับได้หรือยัง โยที่เห็นอีกฝ่ายเงียบไปจึงถามขึ้นวันนี้นายต้องอยู่กับฉัน แต่ว่าไม่มีแต่รินเหล้ามาโยกขวดเหล้าราคาแพงขึ้นก่อนจะเทน้ำในมึนเมาในนั้นลงในแก้วสวยที่ตอนนี้กำลังว่างเปล่า หลังจากนั้นไม่นานโยก็พลอยหลับไปเพราะพวินออกไปคุยโทรศัพท์ที่อื่น ทำให้เขาไม่มีอะไรทำจนเผลอหลับไปพวินเดินกลับมาก็เจอคนที่นั่งนั่งใส่ตัวเองทั้งวันกำลังหลับก็เดินตรงไปอุ้มอีกฝ่ายอย่างเบามือ เขาคิดว่าคนในอ้อมแขนเขาตอนนี้ตัวเบามากจนเผลอคิดว่าคงต้องเลี้ยงให้มีน้ำมีนวลกว่านี้หน่อยแล้วร่างสมส่วนถูกวางลงบนเตียงอย่างเบามือก่อนที่พวินจะห่มผ้าให้คนที่นอนหลับสนิท และเดินออกจากห้องอีกครั้งเพื่อจัดการธุระตัวเองให้เสร็จ เช้าอีกวัน แสงแดดที่ลอดผ่านม่านเข้ามาในห้องกระทบกับเปลือกตาทำให้คนที่กำลังอยู่ในฝันแห่งความสุขต้องตื่นขึ้น นี้เป็นครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาเลยนะที่เขารู้สึกได้ว่าเหมือนตัวเองนอนอยู่บนที่นอนนุ่มขนาดนี้ โยมองไปรอบๆห้อง ก็เห็นร่างสูงของคนที่รั้งเขาไว้เมื่อวานกำลังยืนดื่มกาแฟพร้อมดูวิวเบื้องล่าง นี้มันชั้นสูงสุดของตึกนี้เลยนะเขาจะมีอารมณ์ยืนดูวิวอะไร โยลุกขึ้นนั่งและมองคนที่ไม่ได้สนใจเขาผู้ชายอะไรสูงจริงๆเขาอยากรู้จังว่าพวินสูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเซนติเมตรไหมนะ และแถมไหนจะช่วงบ่ากว้างนั้นอีกอนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าฟ้าไม่ยุติธรรม คนที่มีพร้อมก็พร้อมทุกอย่างหล่อรวยมีชื่อเสียงชาติตระกูลดีแล้วเขาล่ะ แต่ก็ต้องหยุดความคิดไว้อีกครั้งเมื่อคนที่เขามองอยู่พูดขึ้น มองพอหรือยังปากเปล่ามองสักหน่อย โยพูดกระตุกกระตักก่อนหันหน้าหนีไปอีกทางพวินเดินเอาแก้วกาแฟในมือไปวางไว้บนโต๊ะก่อนเดินมานั่งลงบนเตียงข้างๆคนที่หันหน้าหนีเขา วันนี้มีเรียนไหม มีครับ โยรีบตอบที่จริงวันนี้เขาไม่มีเรียนหรอกแต่เขาแค่อยากออกไปจากที่นี่ต่างหาก และดูเหมือนพวินจะรู้ว่าคนที่เขาบังคับให้อยู่ที่นี่ด้วยเมื่อวานจะอยากออกไปมากแล้ว และอีกอย่างวันนี้เขาก็มีประชุมด่วนคงไม่มีเวลามาเล่นกับเด็กคนนี้ งั้นนายไปอาบน้ำแต่งตัวเถอะเสื้อผ้าไหนวางอยู่ตรงนั้นพนักงานซักให้เรียบร้อยแล้ว ครับ หลังจากนั้นไม่นานโยออกมาจากห้องนอนมาพร้อมชุดใหม่ และดูเหมือนคนที่รอเขาก็เปลี่ยนชุดแล้ว งั้นไปกันเถอะ เมื่อเห็นว่าคนที่ตัวเองนั่งรอเดินออกมาเขาก็รีบพูดทันที แปลกนะปกติเขาเป็นคนไม่ชอบรอใครแต่ทำไมเขาถึงรอเด็กคนนี้ ที่จริงให้คนมารับไปส่งก็ได้แต่เขาก็เลือกที่จะรอแล้วไปส่งเอง งั้นฉันส่งนายตรงนี้นะ พวินพูดเมื่อขับรถมาถึงหน้าประตูมหาลัยตอนนี้เขาสายกับการประชุมมากแล้ว ถ้าขับเข้าไปส่งที่คณะอีกเขาคงถูกบอร์ดบริหารตำหนิแน่ ครับขอบคุณนะครับ วันนี้ก่อนเข้างานเข้าไปหาฉันที่ห้องก่อนนะ คะครับ โยมองตาไร้ท่าคันหรูที่เพิ่งเคลื่อนตัวออกไปให้ตายเขาคงถอยไม่ได้แล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองต้องมาเป็นเด็กเลี้ยงของใครโยยืนคิดอยู่สักพักก็โบกแท็กซี่เพื่อกลับห้องเช่าตัวเอง ห้างสรรพสินค้า เอานี้ของมึงไอโย ชินส่งที่เขาเก็บไว้ให้เพื่อนเมื่อวานคืน ขอบใจนึกว่าจะไม่มีคนเก็บไว้ให้แล้ว กูก็ไม่ได้เก็บเหลือกฟ้าเก็บไว้ให้มึง แต่วันนี้ฟ้ามีเรียนกูกับมึงไม่มี ฟ้าเลยเอามาฝากไว้ที่บ้านกูเมื่อเช้าบอกให้เอามาให้มึงด้วย อุตส่าห์ว่าวันนี้จะนัดสาวในสต็อกเด็ดด้วยสหน่อยดันมาติดแงกรอเอาของให้มึงนี้ ชินบ่น เออนะกูลิยงข้าวไหม ดีเลยกูมีเรื่องจะถามมึงด้วย เขากับชินพามานั่งกินข้าวร้านหนึ่งที่อยู่ในห้างอย่าว่างั้นงี้เลยนะมีหลายคนที่มองพวกเขา ชินก็หล่อปีที่แล้วก็ได้เป็นถึงเดือนคณะมหาลัยด้วยชาติตระกูลก็ดีพ่อเป็นนายกกระทรวงยุติธรรมแม่ก็เป็นผู้ดี ในนิตยสารสังคมไฮโซเขาก็เคยเห็นหน้าเพื่อนไปอยู่นั้น มึงมีอะไรจะถามพอสั่งอาหารไปสักพักโยเลยถามขึ้น ทำไมคนที่มาพามึงไปเมื่อวานถึงบอกว่ามารับเด็กๆที่ว่าคือมึงเหรอ เด็กคงหมายถึงคนอายุน้อยกว่านะมึงอย่าคิดมาก มึงรู้จักเขาได้ไงเห็นฟ้าบอกเป็นลูกพี่ลูกน้องฟ้าเป็นคนบริจาคทุนที่มึงได้ และก็ยังเป็นเจ้าของคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยนี้ กะก็กูทำงานที่คาสิโนที่เคยบอกไงแล้วเขาเป็นเจ้านายอยู่แล้วบังเอิญกูขอให้เขาช่วยสนับสนุนทุนเหมือนเดิมเขาก็ช่วย ง่ายขนาดนั้นเขาช่วยมึงง่ายๆทั้งที่ขอยกเลิกไปเองนี่นะเออขอโทษนะคะอาหารมาเสิร์ฟค่ะ และก็ดูเหมือนพนักงานในร้านจะช่วยชีวิตเขาได้ทันเวลาอ๋อเชิญครับโยรีบตอบรับพนักงานทันทีเพื่อเลี่ยงการตอบคำถามเพื่อนเขาสองคนพากันกินอาหารอย่างอร่อยและพูดคุยกันอย่างสนิทสนมตามปกติจนไม่ทันสังเกตว่ามีคนยืนมองตัวเองจากด้านนอกนานแล้ว พวินที่วันนี้พอประชุมเสร็จเพื่อนแม่เขาก็วานให้มาดูห้างให้เพราะท่านบินไปทำธุระที่อังกฤษ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าการที่เขามาดูแทนจะทำให้เขาเจอคนที่อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวาน แถมเมื่อเช้าเขาถามยังบอกมีเรียนอยู่เลยแล้ว ไอ้การมานั่งกินข้าวอย่างสบายอารมณ์ที่ห้างหัวเราะสนิทสนมกับคนที่มาด้วยคืออะไร เด็กขี้โกหกสินะนิสัยไม่ดีแบบนี้ต้องสั่งสอนแล้วการที่ทำแบบนั้น มันทำให้คนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับบอของของตัวเองหงุดหงิดมากแต่พวินก็ต้องเลือกที่จะปล่อยผ่านไปก่อนเพราะตอนนี้เขาไม่ได้ว่างขนาดมาจัดการคนที่เขามองอยู่แล้วค่อยเก็บไปคิดบัญชีทีหลังข้อหาโกหกเขาแล้วมาอยู่กับคนอื่น โยยืนสูดหายใจอยู่หน้าประตูปานใหญ่เขาไม่อยากมาเลยก็จะเนียนไม่มาหาคนที่สั่งแล้วนะ แต่พอมาถึงผู้จัดการแผงกลาสเขาดันบอกว่าให้เขามาเจอคุณพวินที่ห้องตามคำสั่งก๊อกก๊อกแกรก ประตูเปิดออกจากทางด้านในแต่คนที่เปิดไม่ใช่เจ้าของห้องกลับเป็นที่เขาเห็นอยู่กับเจ้าของห้องนี้บ่อยๆมาแล้วเหรอครับเชิญคนด้านในพูดกับเขาอย่างสุภาพทำเอาเขางงไปหมด ขอบคุณครับโยก้าวเท้าเข้ามาในห้องตามคำเชิญและเจอกับเจ้าของห้องที่กำลังมองมาที่เขาเรโอออกไปก่อน ออดคนนี้ชื่อเรโอสินัก ครับคุณวิน พูดจบเรโอก็เดินออกจากห้องตามคำสั่ง นั่งรอที่โซฟาก่อนนะโยเดี๋ยวฉันขอเคลียร์งานก่อน ครับโยเดินมานั่งที่โซฟาอย่างว่าง่าย และนั่งรออย่างเงียบๆแต่พอนานเข้ามันก็เริ่มเบื่อ โยสังเกตคนที่นั่งสนใจเอกสารอยู่ตรงหน้าเขาหล่อจริงๆนะ ให้บอกอีกร้อยรอบเขาก็จะพูดคำเดิมคือหล่อหล่อมากกกกน่าอิจฉาชะมัดเบื่อเหรอจูบคนที่เขาแอบมองก็พูดขึ้น ครับ วันหลังเอาหนังสือเรียนมาอ่านฆ่าเวลาก็ได้นะ วันหลังงั้นเหรอนี้เขายังต้องมาที่นี่อีกงั้นเหรอ เออคุณวินครับผมจะไปทำงานได้หรือยังครับ นายก็กำลังทำอยู่นี่ไง เอ๊ะ ภวินวางเอกสารในมือและเงยหน้าขึ้นมองคนที่กำลังมองเขาอย่างสงสัย ตอนนี้โยทำหน้าเหมือนแมวที่สงสัยเลยและเขาก็ชอบแมวมากด้วยสิ สงสัยอะไร สงสัยที่บอกว่าผมทำงานคืออะไรครับ ก็ฉันย้ายให้นายมาเป็นคนดูของฉันแล้วไง ฮะ แมวตกใจก็น่ารักดีนะภวินคิดในใจเขาชักชอบลูกแมวจรจัดที่เขาเพิ่งได้มาตัวนี้จัง แต่แต่ผมไม่รู้และยังไม่ได้ตอบรับว่าจะทำเลยนะครับ ฉันไม่ได้ขอร้องให้นายมาทำแต่มันคือคำสั่งเข้าใจไหม แต่ผมไม่อยากทำ ภวินมองคนที่จู่ๆก็ทำท่าทางขู่เขาเหมือนแมว เฮ้อคนที่ทำจะรู้ไหมและการทำแบบนั่นยิ่งให้เขาไม่อยากปล่อยให้หลุดมือไป อยากจับขังไว้ในกรงที่เขาสร้างไว้เพื่อรอเล่นกับเขาคนเดียว นายมีสิทธิ์จะปฏิเสธด้วยเหรอ ถ้างั้นผมขอยกเลิกข้อตกลงผมไม่เป็นแล้วเด็กคุณไม่เอาทุนด้วยไม่อะไรทั้งนั้น